ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนใหม่นะคะก็ได้มีการปล่อยแถวตำรวจค่ะเพื่อที่จะเร่งกวาดล้างอาชญากรรมนะคะนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีการแถลงข่าวจับสจ๊วตปลอมที่ไปหลอกขายมือถือผ่าน Facebook ด้วยค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีศานิตมหามหถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เป็นประธานปล่อยแถวตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง รวมถึงตำรวจจากกองบังคับการต่างๆรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ นายเพื่อลงพื้นที่ป้องกันอาชญากรรมในกรุงเทพมหานครค่ะ โดยพลตำรวจตรีศานิตก็ได้ระบุว่าได้เน้นย้ำในเรื่องของความมั่นคงโดยมีเป้าหมายในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมปราบปรามอาวุธสงครามและวัตถุระเบิดรวมถึงปัญหายาเสพติดและมีการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้างเก่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครกว่า สิบ จุดด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีการแถลงข่าวการจับกุมนายณัฐพงษ์ชัยสงฆ์อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงแล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จที่ถูกตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง จับได้ที่ห้องพักจังหวัดขอนแก่นนะคะโดยนายณัฐพงศ์ค่ะก็มีพฤติกรรมหลอกขายโทรศัพท์มือถือ iPhone ผ่าน Facebook นะคะโดยหลอกผู้เสียหายว่าตัวเองนั้นเป็นสจ๊วตค่ะแล้วก็สามารถที่จะนำเข้าโทรศัพท์มือถือมาจากต่างประเทศได้ในราคาถูกทำให้ผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินให้ แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะติดต่อไม่ได้อีกเลยนะคะ แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติค่ะพบว่ามีหมายจับคดีเกี่ยวกับทรัพย์ห้าหมายจับแล้วก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับอีกในหลายๆท้องที่ด้วยนะคะ โดยนายณัฐพงศ์ก็ให้การรับสารภาพค่ะว่าตัวเองนั้นประกอบอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าแต่ว่าที่มาหลอกขายของเพราะว่าต้องการเงินไปใช้จ่ายทั่วไปโดยได้เปิด Facebook ขายสินค้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเมื่อหลอกลูกค้าคนแรกสำเร็จจึงติดใจค่ะแล้วก็ก่อเหตุอย่างต่อเนื่องตอนนี้มีผู้เสียหายกว่า สิบห้า คนแล้วก็ได้เงินไปแล้วมากกว่า สองแสน บาทค่ะ
ก็เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีนะครับอย่าทำเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ถูกจับ
อืม อยู่ดีทุกครั้งค่ะ
ทุกครั้งนะครับผม